สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ให้สวชุดเนี้ยเลือกนายกรัฐมนตรีได้ห้าปี สวชุดพิเศษที่คสช.ตั้งมาเนี่ยเลือกนายกได้ห้าปี ถามว่าถ้าคำถามนี่ไปถามประชาชนตรงๆเนี่ยประชาชนจะตอบไงผมว่าคนคงไม่เอาอะกังวลเรื่องการล้มล้างเพราะมันติดล็อกรัฐธรรมนูญหกสิบไว้อยู่แล้ว ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับผมไล่เรียงทีละประเด็นนะหนึ่งถ้าจะทำประชามติก่อนเนี่ย ระวังให้ดีนะอย่าแพ้นะแพ้เมื่อไหร่รัฐธรรมนูญหกสิบมันมีความชอบธรรมที่จะอยู่กันชั่วกัลปาวสานแน่ๆถ้าแพ้ปุ๊บนี่ยุ่งเลยนะ ถ้าแพ้เมื่อไหร่นี่หมายถึงอะไรฮะหมายถึงรัฐธรรมนูญหกสิบนี่นะครับได้รับการมัดตาสังได้ยันกันภัยเอาไว้เต็มไปหมดเลยครับ คนที่เชียร์คนที่ปกป้องรัฐธรรมนูญหกสิบก็จะเอาไปอ้างทันทีครับบอกฉบับนี้แตะไม่ได้แล้วนะเว้ยเพราะอะไรอ้างประชามติที่ผ่านมานี่เห็นไหมประชาชนออกมาโหวต yes รัฐธรรมนูญหกสิบเสร็จแล้วยังไงอีกครับคุณไปถามประชาชนอีกรอบนึงว่าจะให้ทำใหม่ทั้งฉบับแทนหกสิบไหมอ้าวคุณก็แพ้อีก เท่ากับว่าชนะประชามติมาสองทีเนี่ยโอ้โหมัดแน่นเลย ดังนั้นถ้าจะทำต้องมั่นใจว่าชนะแล้วต้องทุ่มสรรพกำลังทุกอย่างเอาชนะให้ได้สองคำถามประชามติถามว่าอะไรเอาให้ชัดทำไมผมถึงบอกว่าคำถามประชามติสำคัญครับเวลาเราตั้งประเด็นประชามติเนี่ยท่านผู้ชมท่านผู้ฟังจำได้ไหม ประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาคมปีห้าเก้า จำกันได้ไหมครับ เขามีคำถามสองคำถามนะคำถามหนึ่งโหวต yes กับรัฐธรรมนูญหกสิบ กับอีกคำถามหนึ่งที่เราเรียกกันคำถามพ่วง เขียนสลับซับซ้อนมากเลยครับอ่านแล้วไม่เข้าใจแต่ผลลัพธ์ของมันคืออะไรทำให้สวชุดเนี้ยเลือกนายกรัฐมนตรีได้ห้าปีสวชุดพิเศษที่คสช.ตั้งมาเนี่ยเลือกนายกได้ห้าปี ถามว่าถ้าคำถามนี่ไปถามประชาชนตรงๆเนี่ยประชาชนจะตอบไงผมว่าคนคงไม่เอาอะ แต่คำถามประชามติตอนนั้นมันเขียนซับซ้อนครับบอกว่าให้มีสวชุดเฉพาะกาลอะไรขึ้นมาเนี่ยเพื่อมาทำหน้าที่ปฏิรูปประเทศอะไรไม่รู้แต่จริงซ่อนเรื่องอำนาจเลือกนายกเอาไว้แล้วเป็นไงฮะ โหวตเยสมาทุกวันนี้ เนี่ยสวยังเลือกนายกของเราได้อยู่เลยอันที่สามรูปแบบของสสร ถ้ามาจากการเลือกตั้งเนี่ยผมเสนอครับว่าให้ใช้ระบบสัดส่วนแบบบัญชีรายชื่อเอาเขตประเทศไทยเนี่ยเป็นเขตเลือกตั้ง แล้วเปิดทางให้สสรแข่งกัน นะครับอันที่สี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการล้มล้างเพราะมันติดล็อกรัฐธรรมนูญหกสิบไว้อยู่แล้วว่าห้าม เปลี่ยนรูปของรัฐและระบอบการปกครอง อันที่ห้าต้องพูดถึงเนื้อหาของร่างใหม่ด้วยครับ เชิญชวนให้พรรคการเมืองให้สส และสผู้สมัครสสรเนี่ยต้องช่วยกันพูดครับว่าถ้าเลือกตัวเองเข้าไปเนี่ยเป็นสสรแล้วตัวเองจะร่างรัฐธรรมนูญแบบไหน อย่าคิดแต่แค่ว่าสสอย่าคิดแต่แค่ว่าเซ็นเช็คเปล่าให้สสรไปเขียนรัฐธรรมนูญยังไงก็ได้ไม่เอาครับสสพรรคการเมืองต้องพูดได้เหมือนกันว่าอยากเห็นรัฐธรรมนูญแบบไหนเช่นเดียวกันผู้สมัครสสรก็ต้องพูดได้ครับรณรงค์ได้ว่าประชาชนเลือกฉันไปเป็นสสรเดี๋ยวฉันจะเขียนรัฐธรรมนูญแบบไหน นะครับและประการสุดท้ายประการที่หกเรียกร้องเรื่องระยะเวลาครับ คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ต้องวางไทม์ไลน์ให้ประชาชนเห็นครับ ว่าถ้าคุณสัญญิงสัญญากับประชาชนไว้ว่าคุณจะอยู่ชั่วคราวขอให้รัฐธรรมนูญใหม่กำเนิดขึ้นมาแล้วเดี๋ยวยุบสภาไปเลือกตั้งกันใหม่เนี่ยคุณวางไทม์ไลน์ชัดหน่อยปีหนึ่งจบไหมสองปีจบไหม นะครับ
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ